โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Saint Seiya EX นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครนะ ว่าเฮ้ยเราสามารถดองกาชาได้หรือเปล่านะ แล้วก็มีโค้ดแจกนะ รวมถึงเราเนี่ยถ้าเริ่มเล่นใหม่ตัวเนี้ยยังทันอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของเกม Saint Seiya EX เนาะโอเค มาพูดกันเรื่องแรกนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครนะครับที่เป็นตู้ rate นะของเราเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเจมินี่ซากะนะครับก็คือซากะด้านมืดนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหมนะครับ มันดีนะ ใครจะสุ่มก็ได้นะ แต่ว่าใบสุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ มันแตกต่างจากเซิร์ฟนอกเนาะ มันเป็นใบสุ่มสีดำถามว่ามันดองได้ไหมผมไม่กล้าการันตีว่ามันดองได้ไหมนะ แต่น่าจะดองไม่ได้นะครับ มันมีใบสุ่มแบบหลากหลายมากๆนะสำหรับในส่วนของเกมนี้เนาะ ก็ใบสุ่มแบบแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบตู้ปกติเนาะ อันนี้เราไม่ต้องดองครับ เราสุ่มๆไปเลยครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนี่ครับ อันนี้เป็นแบบตู้ rate นะครับ เราสามารถเลือกได้ถ้าเราสุ่มตรงนี้ครบแล้วเนาะ แล้วก็จะมาสุ่มตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ rate การันตีอยู่ที่ 40 ครั้งนะ ตู้นี้ก็จะการันตีหายไปนะครับ จากเดิมเนี่ยที่มันมีการันตี 40 ครั้งนี้ก็จะหายไปนะ เหลือแค่ประมาณ 80 ครั้งเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้ reroll นะครับ อันนี้เรา reroll ได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้แบบนี้ครับ ตู้แบบนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งนะ ตู้หลักนะครับ ตู้หลักก็จะเป็นใบแบบธรรมดาธรรมดานะครับ มีปีกแล้วก็เป็นสีทองเนาะ ต่อมาครับตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบใบสีทองนะครับ มีปีกเป็นแล้วก็เป็นสีม่วงนะครับ มาดูตู้นี้ ตู้นี้นะครับ จะเป็นดาวสีฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้หลักนะครับ จะเป็นใบสีม่วงเนาะ แล้วก็เป็นดาวทองนะครับ ตู้ก็คือตู้ rate หลักของเกมนี้นะ มันก็จะมีแบบตู้ใหม่มาทุกๆ7วันนะ ถามว่าเอ้ยทำไมพี่เหลือ3วันเองนะ ก็คือผมมาเล่นเซิร์ฟที่มันเปิดไปตั้งนานแล้วนะ เปิดมาประมาณ4วันแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับ แต่ถ้าใครมาเล่นแบบเซิร์ฟใหม่วันแรกเนี่ยนะ แล้วมันก็จะเป็นตู้นี้เหมือนกันหมดนะสำหรับเซิร์ฟนอกเนาะ แต่เซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะ อาจจะเป็นในส่วนของไอตัวนี้ก็ได้นะเซย่าโอดีนก็ได้นะครับ นี่เลยตัวนี้ที่ผมเคยมี ID เก่าผมอ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะเซย่าโอดีน ถามว่าเก่งไหมตัวนี้มีดูดเลือดได้ แต่ยังต้อง3ดาว ตัวนี้ต้อง3ดาวนะครับ แล้วก็ใบสุ่มเนี่ยที่มันเป็นตัวของซากะนะครับ มันเป็นใบสุ่มคนละแบบกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่รู้มันจะดองได้หรือเปล่า ก็ไม่ต้องดองหรอก เพื่อนๆมีก็สุ่มไปเลยแล้วกัน ถ้ามันเป็นใบแบบเนี้ยสามารถดองได้นะครับ เพราะว่าผมก็เคยดองให้ดูแล้วเนาะว่ามันดองได้นะครับ โอเค แล้วก็โค้ดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ก็เอาไปใส่กันได้นะสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นใหม่ ถามว่าทันไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันประจำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันทันนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเล่นตัวใหม่ๆเนี่ย ผมเบื่อแล้วพี่ ผมเบื่อซากะแล้วผมได้มาแล้วนะครับ อยากจะได้ตัวใหม่ๆเนี่ย แล้วคุณมาเล่นเริ่มเล่นใหม่เนี่ย อ้าว ก็คือมันจะเป็นตู้ซากะเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เป็นตู้ ตามของคนอื่นเขานะครับ เนาะก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะว่าคุณจะได้ตัวละครช้ากว่าคนอื่นเขานะครับต้องรออีกประมาณ7วันเลยเนาะ7วันถึงมันจะเป็นตู้ตามคนอื่นเขานะนะก็จะประมาณนั้นเนาะมันอาจจะช้าตรงที่ตัวละครมันเข้าตู้นะครับแต่ว่าในส่วนของการแข่งอันดับเนี่ยเราสามารถแข่งอันดับได้เลยนะบางคนนะครับเล่นเซิร์ฟที่เปิด2วันพลัง2ล้านบางอย่างผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟ4วันพลัง2ล้านมันก็แตกต่างกันนะเห็นปะ มันอยู่ที่ช่วงเวลาที่เราเล่นนะครับมันอยู่ที่เซิร์ฟนั้นจะตึงหรือเปล่าเนาะซึ่งถามว่าเล่นใหม่เนี่ยโอเคนะเพราะว่าคนก็เริ่มน้อยๆแล้วแล้วก็หาเวลาที่มันแบบเล่นดีนะ น้อยไหมก็ไม่น้อยมั้งนะ ก็น่าจะยังเยอะอยู่แหละแต่ว่าบางช่วงเวลาเนี่ยคนมันจะน้อยนะครับเพราะว่าเขาก็นอนกันเนาะผมก็ เลือกเล่นเซิร์ฟเวอร์ตอนกลางคืนอะประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมก็จะเข้าดูเรื่อยๆว่า เซิร์ฟใหม่มันเปิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่ามันเปิดทุกๆกี่ชั่วโมงหรือว่าเปิดทุกๆกี่วันนะอันนี้ต้องลองเข้าดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคมายังมาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับ อันนี้เซิร์ฟนอกนะครับผมไม่ได้ใส่โค้ดนะแต่ว่า มีให้ดู25ใบแล้วก็ตัวละครที่ลงตู้ปกตินะครับก็ จะมีตามนี้เลยนะครับตัวที่แปลกใหม่ก็คือตัวนี้ นี่เลยตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เนาะใช่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีตอนนี้เป็นตู้ raid ถึงจะมีนะก็จะเป็นตู้ raid ถึงจะมีแต่ว่า จำได้ว่าอันนี้ไม่มีนะครับเพิ่งเข้ามาเนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโซนน้ำแข็งเหรอ แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ เลโอมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับก็จะมีประมาณนี้เนาะในการที่มันเข้าตู้นะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตู้มันจะมาเป็นยังไงหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรแบบไหนเนาะรวมถึงครับตู้นี้นะ นี่เลยก็จะเป็นมีตู้นี้ด้วยแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันเนี้ยนะครับที่แบบว่าเซิร์ฟ11น่ะนี่ครับตู้มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นปะเฮ้ยเลื่อนผิดจอเนี่ยเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะ ตู้บนสุดเนี่ยของผมเนี่ยมันเวลาเท่ากันเลยเห็นปะแต่ว่ามันคนละตู้กันเพราะว่าผมเนี่ยเริ่มเล่นใหม่นะครับ เริ่มเล่นใหม่นะเหลืออีกประมาณ3วัน18ชั่วโมงอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือ ผมแคปไปตั้งนานแล้วไง <laughs> แคปไปก่อนหน้านี้แล้วไงนะครับแล้วก็ตู้นี้ผมจะไม่มีนะตู้เลือกอะผมไม่มีนะครับ ก็จะมีแบบที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบบตู้แบบเดียวกันเลยนะก็คือ2ตู้บนเนี่ยมันจะแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับแล้วแต่แต่ละเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนใบสุ่มเนี่ยมันดองได้นะครับดองใบสุ่มดองได้เนาะ <coughs> ใบสุ่มดองได้นะเพราะว่า ถ้าเป็นใบสุ่มที่มันเป็นใบสุ่มตามของทางเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟไต้หวันเนาะก็จะเป็นใบแบบนี้ดองได้นะครับ ใบแบบนี้ดองได้นะครับถ้าเป็นใบดำอ่ะผมไม่การันตีว่าจะดองได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันใบดำนะเห็นแค่ตอนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ C นะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะเดี๋ยวสุ่มกาชาก่อนเกือบลืม <laughs> คุยเพลินจนเกือบลืมอีกแล้วชอบลืมสุ่มอ่ะโอเคผมสุ่มเป็นตู้นี้ก่อนแล้วกันนะ Cancer 1,900โอเค ได้6ไป มา ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งและโกงมากๆนะครับสำหรับ Cancer Death Mask เป็นตัวที่สามารถ ฟื้นคืนชีพได้นะ ผมชอบนะ และเป็นราศีของผมด้วยนะครับ โอ้ย สีม่วง โอ้ได้ตัวดีครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเล่นดูด้วยนะว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวของ เฮ้ย โอ้โห เดินมาซะเท่เลย อีกาดำครับ นึกว่าจะได้ซะแล้ว โอ้ คิ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูก่อนแล้วกันนะว่าเขาเล่นเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวของ Cancer เอาตัวเดียวเลยครับ ไม่เอาตัวอื่น เพราะว่าเราโชว์อยู่แล้วครับ Cancer ตัวนี้มันก๊อตอยู่แล้วไง เอา มันชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละ เซิร์ฟนอกอ่ะ มันให้เราเอาลงครบเหรอ มา ลงครบก็ลงครบ นี่มาดู ขอคูณ1ไม่ได้อีกนะ สังเกตดูนะ Cancer นะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นตัวที่แบบ อาจจะไม่ได้ยืนถึกเท่าทอรัสเนาะ ทอรัสมันยืนถึกมากครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยมันมีคืนชีพได้นะ แล้วมันก็เป็นตัวที่ ตีแถวหลังนะครับ <laughs> อ่ะ ก็เป็นตัวที่โกง อวยอ่ะ ตัวอวยก็โกงหมดแหละ โอเค มา สุ่มกาชากันต่อ มีอยู่ 25 ใบนะครับ ตู้นี้มาลุ้นกันว่าเราจะหลุดเรทเป็นตัวที่แบบตัวดีๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรทปกติเนี่ยตัวเกลือ <laughs> เรทปกติตัวเกลือ มาครับ อุกกาบาตลงมา ไม่มีสีทองครับ รอบนี้ มีแค่สีม่วง โอ้โห โล่ที่แข็งแกร่งที่สุด ชิริว โอ้โห รู้เรื่องครับผม โอเค ก็เกลือกันไป อ่ะ เดี๋ยวสุ่มทีละใบเพิ่มเติมนะ เพราะว่าไม่มีละ หมด มีแค่นี้แหละ ไม่ได้ใส่โค้ดเนาะ เซิร์ฟนอก โอ้โห ปกติต้องสุ่มประมาณ 30 ใบอะ ถึงมันจะแบบ โอ้โห ทองแน่นอนครับ ถ้าสุ่ม 30 ใบอะ 25 ใบไม่รู้จะได้เปล่า ไม่ได้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้เนาะ สรุปเลยนะครับผม ก็คือเล่นเซิร์ฟใหม่ยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่นะ แต่ว่าตู้กาชาเราอาจจะตามคนอื่นเขานะ อาจจะช้ากว่าคนอื่นเขา แต่ไม่แน่เนาะ เซิร์ฟซีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ใบสุ่มนะครับ ใบสุ่มดำเนี่ย น่าจะดองไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีให้เราสุ่มใบสุ่มดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บเพชรไว้นะ ให้เราดองเพชรไว้นะครับ เอาไว้ซื้อใบกาชาตรงนี้ เพราะว่าใบกาชาตรงเนี้ยมันซื้อได้ 40 ครั้ง แต่ถ้าเขาเอาลดลงไปเนี่ย ถ้ามันเหลือ 25 นี่ซวยเหมือนเดิมนะ มันความลำบากคืออยู่กับผู้เล่นเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาแบบตัดเป็นใบดำแล้ว 25 ใบแล้วไม่สามารถดองได้นี่คือแบบ ผู้เล่นก็รับภาระไปนะครับ ในการเติมเงินเพิ่ม สายฟรีก็อาจจะอยู่ยากขึ้นนะครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ แต่โดยรวมเนี่ยเซิร์ฟนอกเนี่ยคือสายฟรีก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้แต่แบบไม่ยากเย็นขนาดนั้นเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ